สวัสดีครับ ช.ชัยชนะไก่ชนครับ ก่อนอื่นก็กราบขอบพระคุณเพื่อนๆ นะครับ ที่รักไก่ชนทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับ วันนี้ก็มาหาอยู่หากินครับ นี่ครับ ตามทุ่งนาครับผม นี่แหละครับ นาข้าวกำลังสวยๆ เลยครับเพื่อนๆ นี่นะครับ นาผมเองนะครับ ที่นาตัวเองนะครับนี่ คันนาก็ยังไม่ตัดครับ เพราะว่าเพิ่งเสร็จจากงานมานะครับ ทำงานก็รับเหมาก่อสร้างไปด้วยนะครับ ก็คือเพิ่งเสร็จงานแล้วก็จะมาทำงานบ้านนะครับ นะครับ สภาพบรรยากาศ นี่ก็คือรอบบ่อนะครับ ยังไม่ได้มาตัดแต่งออกเลยครับนี่ ยูคา นี่นะครับเพื่อนๆ พาชมบรรยากาศ เย็นตาเย็นใจดีครับเพื่อนๆ สบายตาสบายใจครับ นี่เป็นคลิปคือหาอยู่หากินของผมวันนี้ก็คือจะมาดักลอบนะครับ คือดักไว้แล้วนะครับเพื่อนๆ นี่ ดักไว้แล้วนะครับ นี่ ดักไว้แล้วนะครับ วิธีดักนะครับ วิธีดักลอบนะครับ ที่เราจะให้ปลามันเข้าดีนะครับ นี่แหละเพื่อนๆ คือเราต้องคลุมให้หมดเลยครับ ทั้งหน้าตรงนี้ ตรงนู้นด้านหลังนะครับ ตรงนู้นด้านหลังนะครับ ตรงน้ำไหลลงมา เพราะว่าปลาเขาจะวิ่งสวนขึ้น แล้วเราก็ปิดให้สนิทเลยครับ ให้แค่เป็นน้ำไหลนะครับ ปลาเขาจะไม่ได้ระแวงนะครับ ปลาเขาจะได้ไม่ระแวง เวลาเขาพุ่ง เขาก็จะพุ่งขึ้นไปเลยนะครับ นี่ครับ วิธีใส่ลอบแบบง่ายๆ นะครับ ง่ายๆ มีเท่าไหร่เข้าหมดครับ ถ้าทำสูตรนี้แล้วผมรับประกันได้เลยครับ มีเท่าไหร่เข้าหมดแน่นอน นี่แหละครับเพื่อนๆ มาบอกครับ มาบอก มาหาอยู่หากินครับ มาเดี๋ยวผมจะลงอีกคลิปหนึ่งพรุ่งนี้เช้านะครับ เพราะว่าผมก็คือโทรศัพท์ผมไม่ค่อยดี ก็คือการตัดต่อยังไม่เป็นนะครับ คือการตัดต่อผมก็ยังไม่ค่อยเก่งนะครับ ผมจะทำเป็นคลิปเป็นคลิปไปนะครับเพื่อนๆ นี่ละวิธีดักลอบครับ ดักลอบแบบบ้านๆ นะครับ นี่ นี่ครับ แต่ผมก็คลุมไปหมดแล้วครับ แล้วตัวลอบจะอยู่ข้างในนี้นะครับ ตัวลอบจะอยู่ข้างในนี่ครับ แล้วเราก็คลุมให้หมดเลยครับ คลุมให้หมด แล้วก็เอาไม้ดักข้างๆ ไว้ครับ ดักข้างๆ ไว้ สัญชาตญาณปลาเขาจะพุ่งนะครับ เขาจะวิ่ง สัญชาตญาณปลาช่อนนะครับ ปลาช่อนเนี่ยเขาจะไม่มุดท่อ เขาจะไม่ลอดท่อ เขาจะไม่ลอดทุกสิ่งทุกอย่างครับ เพราะว่าเขาจะเป็นสัตว์ปลาที่ระแวงมากนะครับ เป็นปลาที่ระแวงแล้วก็ ส่วนมากเขาจะกระโดดข้ามนะครับ ถ้าเป็นท่อเขาจะกระโดดข้ามอย่างเดียวเลยครับ ตรงน้ำไหลตรงอะไรเนี่ย แต่เราทำเนี่ยคือเขาจะไม่ระแวงนะครับ เขาคิดว่าเป็นป่า น้ำไหลออกจากป่า แล้วก็เขาจะพุ่งขึ้นมาก็โดนลอบเราพอดีครับเพื่อนๆ นี่นะครับ สุดท้ายก็ฝากไว้พรุ่งนี้ค่อยมาลุ้นกันนะครับ อีกคลิปหนึ่งนะครับ พรุ่งนี้ค่อยมาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ฝากบอกเพื่อนๆ ด้วยนะครับ ครับ <laughs> ก็ขอบคุณจากใจนะครับ ที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ผมมาตลอดนะครับ ขอบคุณจากใจครับ สวัสดีครับ